นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ปุญโญมหาราภ ปวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาตัพเพยักขาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราปาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ปวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาบะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาบะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาบะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขา